เนี่ยต้องกดไล่ลมตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะลองอัดดิ อัดเลยอัดเลยอัดเลยบิดไม่ เดี๋ยวพี่กดแล้ว ลองอัดดูอ๋อ มีลมไง
มันออกแต่มันออกทีละน้อยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะฮะ อันนี้ก็พามาดู <laughs> เด็กออยเลอร์
โอ้ จะตายอยู่แล้ว
โอ้นี่อัดยังนี่บนเนี่ย ต้องงอแขนหรือเปล่า
ไม่ต้องมาได้
จระบีมันหนาวมันเหนียว
โอ้โห
โอ้โห อือหือมันไม่ได้เข้าเลยนะมันปีนออกมาอย่า
มันไม่ได้เข้าเลยน่ะ
เอาต้องงอบูมอ่ะตรงเนี้ย มันต้องงอบูม ตรงไหนต่อ เอางอบูมก่อนนะ
โอ้ดูก็พัง
นึกว่าพังแล้ววะ
ผมได้บอกว่านี่นะ โอ้ยอยู่ไหนวะ ตอนพี่ตกไป อย่างนี้ป่ะอย่างนี้เนาะ
ไหนดูเช็ดหัวมันหัวมันเป็นหัวงอหรือหัวตรงเนี่ย ที่จริงน่าจะเป็นหัวงอนะ มือเช็ดเลย เอามือแฟะออก หัวงอ
งอ
งอลงล่างไอ้ <laughs> สะบัด
เอา
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว นั่นแหละ
ออกไม่เท่าไหร่นี่ดีกว่าเนี่ย
ออกแล้ว อย่าสะบัด <laughs> เลอะไปทั่ว เอาตรงไหนต่อ
ไหนต่อ
ตรงไหนอีกเปล่า
นี่เขาได้วะ มันเป็นหัวแล้วนี่ โอ้ ไม่ช่างอัด
อันนี้อัดแล้วไม่ใช่เหรอ อัดแล้วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
อัดแล้วเหรอตอนนั้น
อ๋อ
แต่ว่าตัวบน
นี่นะครับ ถ้าใจชอบสักอย่าง <laughs> ทำอะไรก็ไม่ขี้เกียจ <laughs> ตื่นแต่เช้าอัดจระบี นี่โอ๊กนี่ อันนี้เนี่ย นี่เคยอัดหรือเปล่าตัวเนี้ยเนี่ยแห้งเลยดู
เคยเอ้ยไม่เคย
แห้งเลยอะไม่มีจระบีเลย หันมานิดหน่อยขยับมานิดมันไม่ตรง อะไร
เอ้ยกบยากยัง
ไม่เคยอัดเลยสินู่นนะแห้งเลยจระบีไม่มีจระบีเลย เอาออกแล้วออกข้างในแล้วนะ พอ ข้างล่างอีกตัวนึง
โอ้โห
เอาไปเช็
เกลี้ยงเลยมือ
ดรถมันก็เลอะว่าสิไม่ไปเช็ดกิ่งไม้ดูนะ เอาผ้ามี ก็ ขุดวางระบบน้ำนะครับ ขุดวางระบบน้ำในสวนตัวเอง
จะไปด้านบนต่อ
ตัวนี้อาจยังเนี่ย3ตัวเนี่ย
ไม่เดี๋ยวที่หลังมันต้องไอ้ตรงตัวกลางต้องอัด4 ที
อ๋อ
พูดถึงสภาพจะถึงมั้ยเนี่ย
ฮะ
จะถึงมั้ยเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยยืดเส้นยืดสายเหรอ
ไม่จะอัดไปตรงนั้นไง
อ๋อ
ของจะบีสีสวยอยู่เลย
<laughs> ออกแล้ว อัดแค่2ที3ทีออกแล้ว สลักมันเล็ก
สอง สอง
<coughs> ตัวนี้ก็เป็นเอวเนาะตัวนี้อัดเอว แหมเอาไปล้างหน่อยนะเยี่ยมเลยเนี่ย ไปล้างนิดนึง
เริ่มรถแล้วค่ะ
ไม่เข้า
พอแล้ว
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ลบอีกลบอีก
มันยัง
ลบอีก
<laughs>
ลบ
อ๋อต้องหมุนด้วยอ๋อเออใครบอกเนี่ย
ได้ต้อง ฮะ
ใครบอก
พ่อ
เออ ต้องหมุนให้ได้รอบเอวมันไง ถ้ามันอัดจุดเดียวมันก็อยู่แค่จุดเดียว อันนี้อัดเอวนะครับ อัดเอวมันต้องหมุนให้มันได้4ทิศ
หมุนด้านนู้นแล้วหมุนด้านนี้
เออโอเคโอเคถูกต้อง
อัดตัวกลางตัวเดียว
นั่นผานอัดอ่ะนี่อันนี้ใช้งานตลอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เกะกะดีนะ
แต่ใจจริงๆทำไมมันไม่เข้า
หันมันตรงๆหน่อยหันมันตรงๆยกขึ้นหน่อยมันไม่ตรงไงมันก็เลยไม่เข้าปิ้นออกงั้นแหละ หาเหลี่ยมมันให้มันตรงๆนั่นแหละหันอีกหันตรงๆ
ไม่หันเลยโอ๊ก
โอ้มันแข็งหน่อยเช้าๆอ่ะ มีอากาศหนาวอย่างนี้ด้วยแข็งใหญ่เลย
หันยังเนี่ยตัวเนี่ยหันยัง
อัดเร็ว
หันเลยอ่ะ
เร็ว
เอาเดี๋ยวพี่หมุนให้เอาหมุนไปทางไหน
หมุนหมุนด้านนู้นหมุนนู้น
โอเค
ได้นั่นแหละอันนั้นแหละ
เนี่ย พอยัง
อีกครับอีกครับ ว้า
อัดเอวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ใจมันได้อะคนมันชอบอะทำไงได้อะ
ว้าย อีกครับ ว้า แล้วครับ
เอายัง
หมดแล้ว
ทำไงต่อ <laughs> ล้างมือก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปนี้ก็พามาชม น้องโอ๊ตน้องโอ๊บ <laughs> อัดจระบียามเช้านะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ